วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับสำหรับเคสที่ถามว่าเวลาที่เราทำ ชั้นตาให้ดูสายฝอเนี่ยแล้วทำให้ชั้นตาดูหวานขึ้นด้วยทำได้หรือเปล่านะครับก็เลยจะเอาเคสยกตัวอย่างมาให้ดูว่าคนไข้หลังทำจนถึงที่ประมาณ 4 เดือนนะครับเรามาสังเกตก่อนว่าให้ดูก่อนว่าเคสนี้เนี่ยจะเป็นเคสที่มีหนังตาตกนะครับคนไข้เนี่ยมีตาโตเนาะแล้วก็จะมีหนังตาตกนะครับจะมีหนังตาตกทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นชั้นตาหลบในก็คือว่ามีชั้นตาอยู่แล้วแต่ว่าชั้นตาที่ไม่ได้สูงมากเมื่อมันมีหนังตาลงมาคลุมปุ๊บพร้อมกับมีไขมันลงมาด้วยเนี่ยก็ทำให้ชั้นตาเนี่ยมันดูถูกซ่อนไปนะครับเรียกเป็นชั้นตาหลบใน อันนี้จะเป็นคนไข้ที่เป็นรูปหลังทำละนะครับจะสังเกตว่าในช่วงใหม่ๆช่วงแรกเนี่ยชั้นตาในส่วนนี้ยังดูหนาอยู่ยังดูบวมอยู่นะครับเวลาที่ดูบวมอยู่เนี่ยการลืมตาก็อาจจะรู้สึกว่าลืมตาหนักนิดนึงเพราะมันหนักยาชานะครับก็อาจจะลืมตาได้ไม่ค่อยเต็มที่นักนะครับแล้วก็ เคสนี้เนี่ยเป็นลักษณะการทำที่เรียกเป็นการทำเปิดหางตาคือเรียกว่ายกหางหงแล้วก็เปิดหัวตาด้วยนะครับการเปิดหัวตาเนี่ยเพื่อให้ตาเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูหวานขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น รีวิวที่เหมือนกันก็คือที่ประมาณ4ประมาณก่อนหลังทำนะฮะอันนี้เป็นภาพก่อนทำแล้วก็อันนี้จะเป็นหลังทำนะครับส่วนอันนี้จะเป็นรีวิวหลังทำที่ 4 เดือนละก็คือว่ายุบเข้าที่แล้วนะครับจะสังเกตว่าหลังจากที่ชั้นตายุบเข้าที่แล้วนะฮะก็คือชั้นตาก็จะดูไม่ได้บวมอะไรมากมายนะครับโดยเฉพาะ หลังทำเนี่ยในช่วงประมาณสัก 3-4 วันแรกเนี่ยถ้าเราประคบเย็นเยอะๆนะครับความเย็นเนี่ยจะช่วยให้มันไม่บวม นะครับแล้วก็ถ้ามันไม่บวมหรือว่ามันไม่มีห่อเลือดอะไรเยอะเนี่ยนะครับไม่มีเขียวช้ำเยอะการเข้าที่ก็จะได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้จะเป็น เคสที่หลังจากที่เราได้ทำเซตชั้นตาตัดหนังตายกหางหงแล้วก็เปิดหัวตาเป็นลักษณะของการทำสายฝอที่ดูแล้วตามันเนี่ยดูหวานขึ้น